เป็น ไม่ครับเดี๋ยววันนี้ผมไปบ้านพี่แบงค์ ได้ไปหาพี่แบงค์ มั้ง จริงอยู่ที่ใจเธอเจ็บแต่แม่ง บอกเธอ อ๋อสวัสดีครับ
ค่ะ ช่วยชนรถให้หน่อยได้ไหมคะตรงนู้นอ่ะมันแบบว่า <laughs> มันคว่ำอ่ะ ตรงนี้ค่ะ มันอยู่ตรงป้ายอะค่ะ
<laughs> ขับรถได้ยังไงขับแบบนี้วะ
ขอบคุณนะคะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เอ้ยอยู่ไหนครับพี่ชาย
เราอยู่ไหนอ่ะ
ตอนนี้ผมมาเติมน้ำมันอยู่ครับเอารถพี่ก๊อฟมาเติมน้ำมันอยู่ครับ
เดี๋ยวเจอเอ่อพี่น่าจะไปตู้แล้วเดี๋ยวพี่โทรหาแป๊บนึง
อ่ะได้ครับ
ได้ครับน้องชายทำอะไรเราทำอะไรที่นี่ทำอะไรดี
เอ่อมาเดินเล่นครับพี่
<laughs> เมื่อกี้จมน้ำปะเมื่อกี้
ไม่ตายครับพี่ พี่ต้าพี่ต้านี่ตายคาที่เลยพี่
เดี๋ยวพี่โทรหา
ผมผมมีเรื่องเล่าพี่
ได้ครับได้เดี๋ยวพี่โทรหาโอเคไหมได้ได้โอเคพี่ไปหาได้ครับ
ใช่ไหมพี่ชาย
หึ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ค่าชนรถเท่าไหร่ดีครับ รถผมต้องไปซ่อมด้วยเนี่ย
เดี๋ยวซ่อมให้เอาไหมคะ
ซ่อมได้เหรอครับ
ซ่อมได้สิคะ
ซ่อมได้เหรอครับเป็นช่างเหรอ
ใช่ค่ะ
อ่ะซ่อมรถให้หน่อยครับ
มันต้องไปตู้อะสิคะ
อ๋องั้นไม่เป็นไรครับ น่าจะขับไม่ถึงตู้ ใช่ไหมครับนี่แล้วนี่ไปซ่อมรถที่ไหนครับเนี่ย
น่าจะไหวอยู่ค่ะ เพราะว่าขับรถเก่งแล้วค่ะ
ขับรถเก่งแล้ว
แต่เมื่อกี้มันไม่ได้ดูทางค่ะ มันก็เลยคว่ำ
อ๋อนี่คือขับรถเก่งแล้ว นะครับ
ใช่ขับรถเก่งเหมือนเดิมค่ะ
เก่ง ขับรถเก่งแล้วเมื่อกี้คือเก่งแล้วใช่ไหมครับ
ถูกค่ะ เมื่อกี้มันไม่ได้ดูทางค่ะ มันเลยคว่ำ
อ๋อเพราะสมมติถ้าปกติดูทาง
คือหลับตาขับอะค่ะ
อ๋อแล้วตาขับ
ใช่ค่ะ
แล้วเมื่อกี้วิ่งนานไหมผมเราอะ
<chuckles> อะไรนะคะ
วิ่งเมื่อกี้วิ่งอยู่นานไปหมดถ้าเมื่อกี้ไปขับผ่านจะมีใครชนไหมครับ
นานค่ะเพราะว่ามันเจ็บขาค่ะ ถ้ามันไม่เจ็บขาจะวิ่งแป๊บเดียวค่ะ
ทำไมถึงไม่ตามช่างมาซ่อมรถล่ะครับ
มันมันยังไม่ได้พังค่ะ มันแค่ขยับรถไม่ได้เฉยๆค่ะ แต่ว่าอันนี้มันไม่ได้พังนะคะ
มันไม่ได้ความเนี่ยครับแล้วทำไม มันก็
ก็ ก็มันติดแต่มันขยับไม่ได้อ่ะ
แล้วลองกดใช้อีโมแล้วขยับรถเลยครับ
ไม่เคยค่ะ ทำไม่เป็นค่ะ เออไม่เป็นไรค่ะโทโทนี่จะไปไหนหรือเปล่าคะ
ไม่ผมว่าง ผมว่างเลยตอนแรกผมมีธุระแต่พอเจอคุณแล้วผมว่างแล้ว
อ๋อเหรอเจอเหรอเจอเหรอ
ไอ้สรุปจะให้ผมบอกไหมว่าวิธีการพลิกรถต้องทำไง
มันต้องทำไงอะคะบอกก็ได้ค่ะ เผื่อแบบมันติดอีกอะค่ะ เพราะว่ามันเป็นสองรอบแล้วค่ะวันเนี้ย สอนได้ไหมคะหรือว่า
ได้แป๊บนึงเดี๋ยวผมส่งให้
อืม
แล้วทำไมเธอยิ้ม
เอาเป็นผมสอนแล้วกันเอาเป็นเออเพจดาวครับกดเพจดาวกดเป็นไหม
แล้วค่ะ
หืม
คำสั่งชื่อว่าอะไรคะ
มันต้องเขียนว่า emote menu ครับ
Page down slash emote menu แบบนี้เหรอคะ
ใช่บนรถมันจะบนรถมันจะกด เอฟ สาม ไม่ได้เลยครับแต่มันต้องใช้คำสั่งนี้ แล้วเวลารถพลิกอะมันจะมันจะหงายกลับมาได้อะ
ต้องขึ้นรถด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับมันปกติมัน มันจะกด เอฟ สาม ไม่ได้แต่ถ้าใช้ไอ้คำสั่งนี้มันจะพลิกรถได้ทุกหมดเลย
Page down slash menu หรือว่า emote menu คะ
emote menu ครับ ขึ้นนะขึ้นแบบว่าขึ้นช่องข้างขวาปะ
ขึ้นค่ะ แต่แต่แต่มันก็
ลองขึ้นตรงนี้ก่อนมา ขึ้นรถผมมา
แต่ว่ามันก็ เอฟ สาม ได้ไม่ใช่เหรอคะถ้าถ้า
บนรถมัน เอฟ สาม ไม่ได้ครับ
อุ๊บแป๊บนึงค่ะอ๋อ
ต้องขับรถยังไงรถมันถึงจะคว่ำนะครับผมไม่ค่อยขับรถคว่ำเท่าไหร่แต่เห็นคุณขับรถคว่ำบ่อย อ่ะ
เนี่ยแหละค่ะความละเอ้าไปไม่ความวะ
ไม่ได้ครับมันหงายอยู่ดีอะ
อ๋อคุณจะบอกว่าคุณขับรถเก่งมากรถเลยไม่เคยคว่ำเลย
ไม่ผมต้องต้องถามว่าคุณขับรถยังไงให้มันคว่ำบ่อยขนาดนั้นไง มากกว่า
มันสะดุดก้อนหินก้อนใหญ่ค่ะมันก็เลยคว่ำ
มันไม่คว่ำมา
อันนี้คุณพยายามทำให้มันคว่ำอยู่ใช่ไหม
ใช่
งั้นให้กฐินเป็นคนขับไหมเผื่อมันจะคว่ำ
เออ ไม่พูดหรอกครับ
แต่ว่ารถคุณจะพังก่อนหรอ
ไม่หรอกรถผมไม่พัง โทษถึงเลยไม่ได้มีอะไร เพื่อนก็คือเพื่อน
โอ้มันไม่คว่ำอ่ะ นี่อันนี้จะพยายามให้มันคว่ำใช่ไหมคะ
ใช่ครับพยายามให้มันคว่
<chuckles> เพื่ออะไรอ่ะ
ำเอ้ยเก่งว่ะ เก่งอะเอ้ยความแล้วอะ
โอ้ยคุณทำไงต่อ
โอเคนะเอ้ย
เฮ้ยคุณกระถิ่นลงรถว่ะ อุ๊ยตายแล้ว อดเลยอ่ะอย่างนี้กระถิ่นจะขึ้นยังไงอ่ะ
จ้ะ
คุณพูดต่อเลยอีโมดเมนูเสร็จแล้วยังไงต่อคะ
มาอธิบายยากอะขึ้นมาใหม่มา
อ๋อโอเคค่ะ
คนกระดิ่งลงรถว่ะ ใช้คำว่าว่ะเลยวะ <laughs> ไอ้หลวง
คุณต้องขับแบบให้มันไม่ปกติอ่ะมันจะคว่ำค่ะถ้าขับปกติมันไม่คว่ำหรอก
เก่งครับ
จะให้กระดิ่งทำให้มันคว่ำอีกเหรอ
ใช่
อ๋อคุณจะสอนให้ได้ใช่ไหมโอเคดีค่ะ อดทนหน่อยนะกว่ามันจะคว่ำอ่ะ
แป๊บเดียวเองนะเมื่อกี้คุณขับแป๊บเดียวเองนะ
<chuckles>
ครับน้องเลิฟฮัลโหล
พี่ โจโน่มันฝากบอกว่าฝากซื้อโทรศัพท์เครื่องหนึ่งครับพี่เดี๋ยวน้องมาเอาตังค์ให้
เจอโน่เหรอ
ใช่ครับ
เดี๋ยวพี่เอาไปให้ครับได้ครับได้
ครับ เดี๋ยวพี่ขายเครื่องมาละห้าพันให้พี่
ติดธุระหรือเปล่าคะไปก่อนไหมคะ
เออเอาดีเอาดีเอาโอเค ไม่ไม่ครับ
งา
เอาเอา
โอ้ยโทนี่มันก็ยากเหมือนกันนะ <laughs>
เอ้ยทำได้แล้วใจเย็น โอเคไหม
โอเค
อ่ากดเพจดาว แล้วก็พิมพ์
แล้วค่ะ
อีหมดเมนูพิมพ์ยังขึ้นยังครับ
มาแล้วค่ะ
แล้วก็กดตัวดี
D dog กดตัวดีเฉยๆเลยเหรอคะ
ใช่ ใช่มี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 ช่องขึ้นแล้วกดดีใช่ไหมครับ
แค่นี้เหรอคะ
ใช่
โอเคค่ะ
นะฮะเก็บไว้ใช้คนเบื่อๆแบบคุณได้ใช้อยู่แล้วล่ะ
เฮ้ยคุณ เพราะคุณเคยคว่ำมาก่อนไงคุณบื้อมาก่อนคุณก็เลยทำเป็นไง
ผมรู้ต้องเก็บไว้เพราะต้องใช้
No
อ่ะ
เพราะคุณเคยคว่ำคุณเคยใช้แสดงว่าคุณก็บื้อเหมือนกัน
ยังยังยัง เอาเอาเอา อ๋ออันนี้คืออยากอ๋ออันนี้โชว์
ไม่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 
อันนี้คือโชว์
พังแล้วค่ะรถโชรถคุณพังแล้วค่ะ
ใช่ ครับใช่พังดับดับแบบดับนิ่งเลยอะ
ดับเลย เดี๋ยวรออยู่นี่ก็ได้ค่ะเดี๋ยวก็ถิ่มไปเอากล่องมาให้
ไม่ต้องเอาเรียกช่างดีกว่ากล่องมันเปลือง ไปหาหมอนะครับโอเคครับเดี๋ยวรออยู่นี่ก็ได้
ไว้เจอกันค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ไหมไม่ได้เมินนะ ผมไม่เมิน ผมไม่เคยเมินนะตลอดแล้ว อืม